สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Pan Cake Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วคดีที่เราจะมาเล่ากันในวันนี้นะคะ เป็นคดีที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง เป็นคดีที่เกิดในประเทศอินเดียค่ะ เป็นคดีฆาตกรรมหั่นศพแช่ตู้เย็น เป็นคดีที่ค่อนข้างจะชั่วร้ายที่สุดในประเทศอินเดียเลยนะคะ คนอินเดียให้ความสนใจคดีนี้เป็นอย่างมาก ถึงกับออกมาเรียกร้องความยุติธรรมให้กับสัทธาวังกาหรือว่าคนที่ถูกฆาตกรรมนั่นเองค่ะ และผู้ต้องสงสัยนะคะที่ฆาตกรรมนางสาวสัทธาวันกาคือนายปูนาวาลา หรือว่าแฟนหนุ่มของเธอนั่นเองค่ะ ผู้คนสงสัยว่าเขาฆ่าเธอ หรือว่าสาวสัทธาวันกาในวัยยี่สิบในวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา และได้หั่นศพของเธอเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยหลายสิบชิ้นเก็บไว้ในตู้เย็นที่บ้านของเขา จากนั้นเขาก็ได้นำชิ้นส่วนของศพไปทิ้งตามที่ต่างๆในเมืองทีละชิ้นนะคะ ในช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมา ขณะนี้นะคะนายปูนาวาลาก็จะถูกควบคุม ก็จะถูกควบคุมตัวนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้แสดงความคิดเห็นต่อสาธารณชน แต่ในเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะคะ เขาก็กล่าวต่อศาลว่าข้อมูลโจมตีผมที่เผยแพร่อยู่ในขณะนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีการถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเขาก็กำลังให้ความร่วมมือกับการสอบสวนของตำรวจอย่างเต็มที่ค่ะ การเสียชีวิตของศรัทธากลายเป็นที่สนใจเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ของปี สองพันยี่สิบสอง ที่เป็นข่าวช่วงแรกๆค่ะ พ่อของเธอก็แจ้งความว่าบุตรสาวหายตัวไปนะคะนับตั้งแต่วันนั้นนะคะ ก็รายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับผู้ถูกกล่าวหาว่าเป็นฆาตกรรายนี้ก็กลายเป็นข่าวพาดหัวใหญ่ในทุกวันของอินเดียค่ะ โดยตำรวจที่ไม่ได้เปิดเผยชื่อได้ให้ข้อมูลหลายอย่างที่ยังไม่ผ่านการตรวจสอบได้แก่บรรดานักข่าวท้องถิ่นนะคะ อาชญากรรมนี้ก็ถูกขนานนามว่าฆาตกรรมตู้เย็นค่ะ แล้วก็เว็บไซต์ข่าวต่างๆได้ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก มีการรายงานข่าวสดเกี่ยวกับการสอบสวนทุกๆ สองถึงสาม นาทีนะคะ ก็สร้างความโกรธแค้นให้กับผู้คนจนออกไปประท้วงบนท้องถนนแล้วก็เผาหุ่นของนายปูนาวาลาค่ะ เรียกร้องให้มีการลงโทษเขาอย่างเข้มงวดเลยนะคะ ทนายนักเคลื่อนไหวแล้วก็อดีตตำรวจหลายนายแสดงความกังวลเกี่ยวกับรายงานข่าวนี้อย่างเข้มข้นค่ะ วิกรมซิงห์นะคะ หรืออดีตผู้บัญชาการตำรวจรัฐอุตตรประเทศนะคะ เรียกการรายงานข่าวนี้ว่าไร้ความรับผิดชอบอย่างยิ่งคำบรรยายที่ละเอียดทุกแง่มุมเป็นผลเสียต่อการสอบสวนแล้วก็ไม่เคารพต่อผู้เสียชีวิตเลยค่ะ เขากล่าวว่าเป็น บี บี ซี การเกาะติดรายงานเช่นนี้ยังเป็นละเป็นการยากนะคะ ที่จะแยกแยะเนื้อหาที่มีคุณภาพ แล้วก็รายงานจากหลายแห่งไม่มีความสอดคล้องกัน แล้วก็ข้อเท็จจริงทางคดีรวมถึงคู่รักนี้พบกันได้อย่างไรค่ะ โดยความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะคะ แม้ว่าทั้ง แม้ว่านางสาววันก้าแล้วก็นายปูนาวาลานะคะจะอาศัยอยู่ด้วยกันในย่านเดียวกันในนครมุมไบแต่ตำรวจบอกว่าพวกเขาพบกันในบัมเบิลหรือว่าแอปพลิเคชันหาคู่นั่นเองค่ะ แต่ในการแจ้งความเกี่ยวกับการหายตัวไปของเธอกับตำรวจในนครมุมไบช่วงต้นเดือนตุลาคมพ่อของเธอบอกว่าพวกเขาพบกันในปี สองพันสิบแปด ที่ศูนย์รับโทรศัพท์แห่งหนึ่งซึ่งพวกเขาทำงานด้วยกันนางสาววันก้ามีความสัมพันธ์ตึงเครียดกับครอบครัวนะคะเพราะพวกเขาไม่ยอมรับความสัมพันธ์ของเธอกับนายปูนาวาลานะคะ ในการแจ้งความในครั้งนั้นพ่อของเธอบอกว่าได้พยายามโน้มน้าวไม่ให้บุตรสาวของตัวเองเนี่ยย้ายไปอยู่กับนายปูนาวาลานะคะเพราะเราเป็นฮินดูและอาร์ทับเป็นมุสลิมค่ะ แล้วเราก็ไม่แต่งงานกับคนนอกวรรณะหรือศาสนาแต่ทั้งคู่ก็ได้เริ่มใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในปี สองพันสิบเก้า นะคะแล้วก็ย้ายมาอยู่ในกรุงนิวเดลีในปีนี้หรือปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะโดยได้เช่าอพาร์ตเมนต์ในย่าน เพื่อนๆของทั้งคู่นะคะแล้วก็ตำรวจให้ข้อมูลว่าทั้งสองคนทะเลาะกันบ่อยแล้วก็กล่าวหาว่านายปูนาวาลาเนี่ยทำร้ายเธออังกฤษชาวฮานนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจอาวุโสกล่าวกับ เอ เอ็น ไอ ว่าศรัทธาเริ่มกดดันนายปูวาลานะคะให้แต่งงานกับเธอและเมื่อ สิบแปด พฤษภาคมเขาก็อารมณ์เสียแล้วก็บีบคอเธอจนเสียชีวิตค่ะ พ่อของนางสาววันก้าติดต่อตำรวจจน นครมุมไบหลังได้ รับแจ้งจากเพื่อนๆของบุตรสาวว่าไม่ได้ยินข่าวคราวจากเธอมา สองถึงสาม เดือนแล้วและโทรศัพท์ไปก็ ปิดเครื่องนะคะเมื่อวันพุธ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ได้ปรากฏข้อความที่เขียนด้วยลายมือโดยตำรวจกรุงนิวเดลีระบุว่าเขียนโดยนางสาววันก้าในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งเธอแจ้งต่อตำรวจมุมไบว่าเขาทุบตีเธอและขู่จะฆ่าเธอและตัดเธอเป็นชิ้นๆซึ่งตำรวจระบุว่าได้เกิดเหตุการณ์ตรงตามนั้นในอีกสองปีต่อมาค่ะ หลังจากมีการวิพากษ์วิจารณ์ตำรวจมุมไบระบุว่าได้มีการสอบสวนคดีนั้นแล้วแต่คดีถูกปิดลงหลังจากที่เธอเขียนคำให้การเรื่องนั้น ได้รับการแก้ไขและไม่มีข้อพิพาทกันแล้วค่ะ เราได้รู้อะไรกันมาแล้วบ้างนะคะตอนนี้ก็เมื่อวันอังคาร ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนตอนที่ศาลถามนายปูนาวาลาว่ารู้ตัวว่าได้ทำอะไรลงไปหรือไม่นะคะเขาตอบว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเกิดจากความวู่วามแล้วก็ไม่ได้ไตร่ตรองอะไรเลยค่ะ คนบางส่วนก็ตีความคำที่ให้การของเขาว่าเป็นการรับคำสารภาพแต่อภินาถนะคะกุมารทนายความของเขาปฏิเสธว่านายปูนาวาลาก็ไม่ได้ รับสารภาพว่าฆาตกรรมนะคะแต่กล่าวว่า ลูกความของเขากำลังให้ความร่วมมือกับการสอบสวนอย่างเต็มที่ค่ะไม่นานหลังจากการถูกจับตัวนะคะตำรวจนะคะกล่าวว่านายปูนาวาลาก็ได้สารภาพว่าเขาก่ออาชญากรรมนะคะและได้ให้เบาะแสบางอย่างแก่ตำรวจเพื่อหาหลักฐานค่ะหลังจากนั้นตำรวจได้บุกค้นอพาร์ตเมนต์ของเขาแล้วก็นำตัวเขาไปยังป่าที่อยู่ไม่ไกลค่ะซึ่งตำรวจบอกว่าเขาได้ทิ้งชิ้นส่วนศพไว้หลายชิ้นเลยนะคะ ตำรวจบอกว่าพวกเขาเก็บกระดูกแล้วก็ชิ้นส่วนศพมาได้หลายชิ้น ซึ่งได้ส่งไปวิเคราะห์ทางด้านนิติเวชแล้วก็จะนำไปเทียบกับตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ของพ่อของศรัทธานะคะ เพื่อตรวจสอบว่าชิ้นส่วนเหล่านั้นมาจากศพของเธอใช่หรือไม่นะคะ ตำรวจได้นำอุปกรณ์แล้วก็พวกอุปกรณ์ตรวจจับโลหะนะคะ ไปปูนะคะ ปูพรมตรวจหามีดที่ใช้หั่นศพในในป่าเกอร์กานะคะ ชานกรุงนิวเดลีนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นที่นักดำน้ำพบกระดูกบางส่วนจากบ่อน้ำแห่งหนึ่งในย่านไมดานนะคะ กาฮีของกรุงนิวเดลีก็ได้มีการระบายน้ำออกจากบ่อเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมค่ะ เมื่อวันพฤหัสบดีนะคะ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนผู้ถูกกล่าวหานะคะ ได้เข้าเครื่องจับเท็จจากนั้นก็คาดได้ว่ามีการนำตัวเขาไปเข้ารับการทดสอบนาโคอานาไลซิส ซึ่งมีการฉีดยาที่เรียกว่าเซรั่มความจริงค่ะ ให้กับคนที่เข้ารับการทดสอบนี้ก็ก่อนจะตอบคำถามพวกเขานะคะ แม้แม้วิธีนี้จะไม่ได้รับการยอมรับในชั้นศาลนะคะ แต่ผู้พิพากษาได้มีการสั่งให้มีการทดสอบนี้หลังจากที่ทางตำรวจบอกว่านายปูนาวาลาทำให้พวกเขาเข้าใจผิดด้วยการให้การที่ขัดแย้งกันค่ะ จุดเชื่อมโยงที่หายไปของคดีนี้เลยนะคะ เมื่อวันอังคาร ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ตำรวจกล่าวต่อศาลว่าการสอบสวนคืบหน้าไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่รายงานหลายแห่งระบุว่าพวกเขายังคงตามหาหลักฐานสำคัญที่จะช่วยให้คดีนี้รัดกุมขึ้นอยู่ค่ะ ไม่พบของใช้ของนางสาววอนก้าในอพาร์ตเมนต์ซึ่งทั้งคู่ใช้ชีวิตด้วยกัน และหลักฐานบางส่วนอาจจะลดน้อยลงนะคะ เพราะการฆาตกรรมเนี่ยที่ถูกกล่าวนี้ผ่านมาหลายเดือนแล้ว ตำรวจระบุว่าพวกเขาเชื่อว่ามีการใช้อาวุธมีคมนะคะ แล้วก็หนักอย่างเลื่อย แล้วก็ที่ตัดโลหะอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าพวกมีดขนมปัง หรือว่าเป็นมีดของคนขายเนื้อในการแยกชิ้นส่วนศพ แต่ยังไม่สามารถตามหาหลักฐานนี้ได้นี้ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังไม่มีการระบุว่ากระดูกที่เก็บมาได้นั้นเป็นของเหยื่อจริงหรือไม่ และรายงานบางส่วนก็ระบุว่าคุณภาพของกระดูกนะคะ อาจจะไม่ได้ดีนัก เพราะถูกพบหลังจากเกิดเหตุมาหลายเดือนแล้วค่ะ และคดีนี้มีการวิพากษ์วิจารณ์คดีเป็นอย่างหนักเลยนะคะ เนื่องจากตำรวจกรุงนิวเดลีว่าพวกเขาแทบจะไม่มีหลักฐานที่เป็นรูปธรรมเลยค่ะ และทำคดีนี้โดยใช้หลักฐานแวดล้อมทั้งหมด ซึ่งจะไม่มีน้ำหนักเพียงพอในการพิจารณาในชั้นศาลค่ะ บี บี ซี ได้ติดต่อตำรวจกรุงนิวเดลีนะคะ แต่เจ้าหน้าที่ก็ระบุว่าพวกเขายุ่งกับการสอบสวนอยู่ แต่กรมซิงนะคะ นายตำรวจที่เกษียณไปแล้วกล่าวว่าหลักฐานจำนวนมากและเจ้าหน้าที่ที่ตำรวจสอบสวนเนี่ย หรือที่สอบสวนเชี่ยวชาญนะคะ จะสามารถเอาผิดได้ บางครั้งการหาอาวุธที่ใช้ในการก่ออาชญากรรมใช้เวลานาน แต่ถ้าคุณได้หยดเลือดหรือน้ำลาย หรือพวกเศษเนื้อคุณก็สามารถสร้างคดีที่รัดกุมได้ค่ะ นอกจากนี้เขาก็กล่าวว่ามีหลักฐานแวดล้อมที่เพียงพอต่อนายปูนาวาลาว่าพวกเขาอาศัยอยู่ด้วยกันมีคำบอกเล่าของเพื่อนบ้านและภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ ที่แสดงให้เห็นว่าศรัทธาเข้าออกที่บ้านนี้เป็นประจำ ดังนั้นเขาแทบไม่มีทางหลุดรอดไปได้ค่ะ ในการพูดคุยกับหนังสือพิมพ์ภาษาฮินดีฉบับ หนึ่งนะคะ นายกุมารทนายความของนายปูนาวาลากล่าวว่าเขาเข้าใจว่านี่เป็นคดีที่ท้าทาย แต่ถ้าผมไม่รู้ข้อกล่าวหาทั้งหมดที่มีต่อเขา ผมก็ไม่สามารถบอกได้ว่าง่ายหรือยากแค่ไหนในการแก้ต่างให้เขา เขาได้กล่าวเพิ่มเติมค่ะ และในตอนนี้นะคะ คดีนี้ก็ยังไม่ถูกปิดลงอย่างเป็นทางการค่ะ ก็ยังมีเงื่อนงำที่ทำให้คนอินเดียได้เกิดความสงสัยกันอยู่ว่าสรุปแล้วใครเป็นคนฆ่า แล้วกระดูกที่ไปพบเป็นของเธอใช่ไหม ตรงนี้นะคะก็ทำให้เกิดความสงสัยกันอย่างมากค่ะ เพราะว่าคดีนี้ก็ค่อนข้างมีจุดโหว่หลาย หลายเรื่องเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการสอบสวนหรือว่าการ การให้ ปากคำที่ไม่ตรงกันก็เลยทำให้ ตอนนี้ก็เกิดความ ความสงสัยให้หลายคนเลยนะคะว่าสรุปแล้วกระดูกเป็นของใคร แล้วคดีนี้จะไปจบที่ตรงไหน ยังไงเราต้องขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ